มีเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับล่าสุดนั้นท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาก็ได้เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สายบุรี ที่รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดครับ เมื่อวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พันจ่าโทอนันต์บุญสำราญรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้เชิญดอกไม้แจกัน7แจกันและตะกร้าสิ่งของพระราชทาน7ตะกร้านะครับมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน7รายด้วยกันณโรงพยาบาลสิริรัตนรักษ์อำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลา โอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้เชิญกระแสรับสั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงห่วงใยเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โปรดเกล้าให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานมามอบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่
ค่ะและก็ขอให้
และขอให้หายป่วยโดยเร็ววันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งการได้รับสิ่งของพระราชทานอย่างความปลาบปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้แก่ผู้บาดเจ็บและครอบครัวค่ะสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 เมษายน 2566 เวลาประมาณ 22:38 น.ในขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.สายบุรีได้ลาดตระเวนด้วยรถยนต์ของทางราชการเพื่อป้องกันเหตุในพื้นที่บริเวณบ้านป่าทุ่งบางเก่าหมู่ที่ 4 ตำบลบางเก่าอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีระหว่างทางได้ถูกคนร้ายลอบวางระเบิดเป็นเหตุให้10ตำรวจตรีอาซิดเจโซร้อยตำรวจเอกกิติคุณพงเพชรดาบตำรวจอานนท์วันทอง10ตำรวจเอกธีรนาถพินนุกิจแล้วก็10ตำรวจโทพิรวิทย์จรูญแก้วรวมถึง10ตำรวจตรีสุขุมลายจันทร์และ10ตำรวจโทอัตพลสองนานะคะซึ่งได้รับบาดเจ็บก็ล่าสุดทั้ง4นายอาการปลอดภัยนอกจากนี้ทำให้รถยนต์ของทางราชการได้รับความเสียหายอีกด้วยค่ะ